ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่หนาวมากๆเลย จนต้องหยิบแจ็คเก็ตตัวนี้มาใส่ค่ะ ปกติเสื้อโค้ทขนเป็ดหรือว่าเสื้อมิชลินแบบนี้แป้งจะไม่ค่อยชอบใส่ค่ะ เพราะว่ามันใส่แล้วมันดูอ้วน แล้วมันให้ความรู้สึกไม่ทะมัดทะแมง นี่ค่ะ จะสะพายกระเป๋าทีก็ลำบากมากค่ะ เพราะว่าต้องจัดนู่นนั่นนี่หน่อย สวัสดีค่ะ กำลังเดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ตอนแรกว่าจะปั่นจักรยานไปแต่คือมันหนาวหูมาก ก็เลยเดินไปดีกว่า อากาศดีด้วยวันนี้มีแดดค่ะ ในช่วงฤดูหนาวต้นไม้ก็จะไม่ร่มรื่นแล้วค่ะ เพราะว่าใบนี่มันร่วงในช่วงฤดูใบไม้ร่วงไปหมดแล้ว อดใจรออีกสักนิดค่ะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละก็จะเริ่มผลิใบผลิดอกแล้วค่ะ ส่วนสุดสวนตรงนู้นนี่ยังเป็นลานสกีค่ะ ยังไม่เก็บนะคะ จะเก็บช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ มีกระเป๋าช้อปปิ้งมาด้วยค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะเสียตังค์ซื้อถุงพลาสติกที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไม่ได้ประหยัดแต่คือถ้าถือถุงพลาสติกแล้วมันของหนักๆเยอะๆถุงมันจะขาดระหว่างทาง วันนี้เดินมาค่ะ ก็เลยต้องเอากระเป๋าช้อปปิ้งมาด้วย ปกติแล้วแป้งจะปั่นจักรยานไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของค่ะ แต่ด้วยความที่ถนนเส้นที่ใช้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาปิดค่ะ เขาทำเป็นรางรถไฟที่จะลอดไปใต้ดิน หลังจากที่เขาปิดถนนเราก็เลยต้องเปลี่ยนเส้นทางไปซูเปอร์มาร์เก็ตตั้งแต่วันนี้ค่ะ ที่นี่มีซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะ ถ้าให้นับเนี่ยน่าจะมีประมาณ สี่ห้า แบรนด์เห็นจะได้ แต่ที่ไทยเนี่ยมีน้อยค่ะ มีแค่โลตัส บิ๊กซี ถ้าสำหรับพวกร้านค้าใหญ่ๆนี่ก็ต้องไปแมคโคร แต่ที่นี่แบรนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเยอะค่ะ มีให้เลือกเยอะเลย ทางตอนเหนือก็มีหลายแบรนด์นะคะ ที่ทางตอนใต้ไม่มี ทีนี้ก็เลือกกันสนุกเลยค่ะว่าอยากจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไหน โดยละแวกบ้านของแป้งเนี่ยมีหลายร้านเลยนะคะ มีหลายซูเปอร์เลย แต่ซูเปอร์ที่แป้งจะชอบมาบ่อยๆนี่คือฟามิล่าค่ะ และสาเหตุที่แป้งชอบซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ก็คือเขาขายไก่ค่ะ โอเคที่อื่นเขาก็ขายเหมือนกันแหละ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเชือดวันต่อวันเลย ไม่ค่อยมีของเก่าค่ะ แล้วก็ shelf ขายไก่นี่ยาวมากๆ อีกอย่างฟาเมล่าสาขานี้เป็นฟาเมล่าสาขาที่สองของเครม่าค่ะ และแน่นอนว่าห้างมันใหม่กว่า แล้วก็มี self-service เป็นช่องชำระเงินที่เราจะบริการตัวเอง มันเหนื่อยทำเองก็จริงค่ะ แต่มันได้เช็คราคาสินค้าไปด้วยว่าเขาติ๊กผิดหรือเปล่า มีเครื่องในไก่ขายด้วยนะคะ เป็นเฉพาะส่วนตับค่ะ คนที่นี่บางท่านก็ทานเครื่องในนะคะ แต่ว่าบ้านแป้งนี่ไม่ทานยกเว้นแป้งค่ะ ช่วงหน้าหนาวอาจจะต้อง plan ซื้อของเยอะๆหน่อยค่ะ เพราะว่าออกจากบ้านบ่อยๆไม่ได้ เพราะว่าบางวันเนี่ยฝนตก ตอนแรกก็จะมาซื้อแบบ ขำๆ เดินมาซื้อไม่กี่อย่าง ซื้อไปซื้อมาซื้อของเยอะมาก แล้วจะแบกกลับบ้าน ด้วยการเดินนะคะ ปกติปั่นจักรยานมาเพราะว่าต้องเอาจักรยานมาขนของไง เวลาซื้อของเยอะมันก็จะไม่ต้องเมื่อยขน แต่ว่าวันนี้ก็อยากจะออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านมาหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูก ที่แบบซื้อของเยอะขนาดนี้ให้ตายเถอะ เดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์แปลกๆในช่วงเดือนแรกที่แป้งมาถึงที่อิตาลี หนึ่งเลยค่ะ ที่นี่เขาขายแอลกอฮอล์ตลอดเลยนะคะ จนกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตจะปิด ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไทยเนี่ยบางที่จะมี food court ใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ไม่มีค่ะ จะมีในลักษณะที่เป็นร้านกาแฟ ขายกาแฟกับขนมปังค่ะ มากสุดก็คือ toast เดือนแรกที่แป้งมาถึงเนี่ยแป้งมองหาซื้อข้าวค่ะ เพราะว่าไม่ได้ขนเครื่องปรุงอะไรมาจากไทยเลยแล้วก็เดินไปเจอ shelf ที่เขาขายพาสต้าค่ะ มหัศจรรย์มาก เพราะว่าทั้งชั้นเนี่ยเขาขายแค่พาสต้านานาชนิดเลย shelf ความยาวเนี่ยประมาณ สิบ เมตรกว่าๆเห็นจะได้ ซ้ายขวานี่ขายแค่พาสต้าล้วนๆเลยค่ะ แต่พอกลับไปที่ไทยค่ะ ไปเห็น shelf ขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่ามาม่าเนี่ย เอาจริงๆยาวกว่า shelf ขายพาสต้าที่อิตาลีอีกค่ะ คนไทยนี่กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนักมากนะคะ ขนาดมีขายหลายยี่ห้อมากๆเลย และอีกอย่างคือที่นี่เนี่ยเขามีช่องบริการจ่ายเงินด้วยตัวเอง ที่แถวมันจะยาวเหยียดมากๆ แต่ในทางกลับกันที่ไทยค่ะ ช่อง self-service เนี่ยไม่มีคนต่อคิวเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้เราไปซื้ออะไรจากซูเปอร์มาร์เก็ตกันมาบ้าง เพราะว่าช้อปปิ้งครั้งนี้เนี่ยแป้งจ่ายไปประมาณ สามสิบเจ็ด ยูโรค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า บาท เอาจริงๆซื้อกับข้าวจากซูเปอร์มาทำอาหารเองเนี่ยประหยัดได้มากๆเลยค่ะ เพราะอย่างไข่ที่ซื้อมาเนี่ยมันทำได้หลายมื้อ แล้วเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็แบ่งทำได้หลายอย่าง ไปค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้แป้งจะพาไปเดินตลาดขายของวินเทจใกล้ๆบ้านกันนะคะ เนื่องจากวันนี้มีแดดนะคะ เราก็เลยจะออกมาใช้ชีวิตข้างนอกกัน หนาวมากๆค่ะ ศูนย์องศา แต่ว่าอุณหภูมิก็เริ่มไต่ระดับนะคะ เพราะว่าวันนี้มีแดด ถ้าวันไหนมีแดดเนี่ย อุณหภูมิมันจะอุ่นไวมากๆเลย อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพยากรณ์อากาศบอกว่าอากาศมันจะลดลงต่ำฮวบๆเลย จริงอย่างที่พยากรณ์อากาศเขากล่าวไว้ค่ะ เพราะว่าเนี่ยขนาดแดดออกเรายังหนาวกันอยู่เลย บริเวณตลาดเนี่ยมันอยู่ในร่มค่ะ ก็เลยมายืนสังเคราะห์แสงกันข้างนอกนิดนึง คนที่เกิดแล้วก็เติบโตที่นี่อาจจะชินกับสภาพอากาศนะคะ แต่สำหรับแป้งนี่คือหนาวมากๆค่ะ อยู่เมืองที่มีสภาพอากาศหนาวๆนานๆนี่ก็ค่อนข้างที่จะหดหู่เหมือนกันนะคะ ด้วยความที่ไม่มีแดดแล้วก็เราไม่ได้รับวิตามินที่เพียงพอ ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็ถือว่าป่วยได้ง่ายๆเลยค่ะ
Not the same model, because this model is the only one that has a value for collector. And I think it may.
เอาไว้เป็นไอเดียสำหรับคนที่มาเที่ยวยุโรปแล้วก็อยากจะซื้อของฝากติดไม้ติดมือที่บ้านนะคะ ลองมาเดินตลาดขายของวินเทจแบบนี้ค่ะ แล้วก็ซื้องานอาร์ตสักชิ้นนะคะ ราคาไม่ได้แพงมากค่ะ มีตั้งแต่ ห้าหก ยูโรเลย บางทีซื้อเก็บไว้เป็นของที่ระลึกหรือว่าจะซื้อฝากคนที่บ้านก็ได้ ถือว่าเป็น rare item ค่ะ หรือว่าสินค้าที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ แป้งมี professor ที่แป้งนับถืออยู่ท่านหนึ่งนะคะ ท่านเนี่ยสะสมสแตมป์ค่ะ แล้วมีครั้งหนึ่งค่ะที่แป้งซื้อสแตมป์จากตลาดขายของวินเทจนี่แหละกลับไปให้ท่าน ท่านดีใจมากค่ะ เพราะว่าเหมือนเรามาเดินตลาดขายของวินเทจแล้วก็นึกถึงเขา ตลาดขายของวินเทจของแต่ละเมืองเนี่ยแฟชั่นก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างที่เครมาเนี่ยแถวๆนี้เนี่ยจะเป็นเมืองที่ติดกับมิลาน ส่วนมากของวินเทจที่ขายในตลาดเนี่ยก็จะมาจากพวกตึกเก่า ปราสาทหรือว่ากรอบรูปศิลปะสวยๆ แต่ถ้าไปตลาดวินเทจที่ในมิลานเลยเนี่ยส่วนมากจะเป็นสินค้าแฟชั่นค่ะ พวกต่างหูเสื้อผ้ากระเป๋า แต่ทางตอนใต้เนี่ยตลาดของวินเทจ
I thought it's very interesting. That's why I would like to buy.
ไม่มีค่ะ น่าจะไม่นิยมกัน
Look at this dog. It's very warm.
อยากลองไปเดินตลาดขายของวินเทจที่ประเทศอื่นๆบ้างนะคะ อย่างฝรั่งเศสลอนดอน
I think it's a, like a
แป้งมีโอกาสไปตัดผมค่ะ เดือนที่แล้วที่กรุงเทพนะคะ ตอนที่กลับไปแต่งงาน ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงผมน้อยค่ะ เวลาช่างตัดเนี่ยมันก็เลยตัดไม่ถูกใจ เพราะว่ามันไม่เข้าทรง แต่มันมาโกรธตรงที่ตัดแป๊บๆค่ะ ตัดเหมือนไม่ได้ตัดอะค่ะ แต่ว่าคิดเราในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไอเราก็แบบจ่ายตังค์แล้วก็ลุกออกจากร้านแบบเบลอๆ เลยตั้งสติค่ะว่าจะไม่เข้าซาลอนที่ไทยหรือว่าที่อิตาลีอีกแล้ว ตัดผมครั้งหนึ่งที่อิตาลีเนี่ยก็เบลอๆแบบนี้เหมือนกันค่ะ จ่ายไปแบบงงๆ จำไม่ได้นะคะว่าจ่ายไปเท่าไหร่ตอนนั้นที่ตัดที่อิตาลี แต่จำได้ว่ากลับมาถึงบ้านน่ะ ผมอ่ะมันเป่าไม่แห้งค่ะ แล้วก็ตัดไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ ยังมีบางส่วนที่มันยาวเกินออกมา ของที่ไทยยังพอรับได้นะคะ เป่าผมแห้งค่ะ เซ็ตผมดี แต่ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาตัดผมให้ตัวเองแบบนี้ดีกว่า ด้วยความที่เป็นคนผมน้อยด้วยค่ะ ไปตัดในร้านก็ไม่คุ้ม เพราะว่าผมไม่แค่กระจึงเดียว เดี๋ยวเรามาค่อยๆตัดไปเล็มๆไป เดี๋ยวก็เป็นทรงเองค่ะ เรากำลังจะไปรับของวินเทจกันค่ะ
Sì, pronto?
Sì, pronto, buonasera, sono Federico.
Boh.
Eh,
Sì, salve.
sono arrivato adesso.
Sì, allora vengo giù.
Ok, grazie.
Ok, grazie.
เราขับรถออกจากบ้านมาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ เพื่อจะมารับของวินเทจกัน ส่วนมากของที่ซื้อมาเนี่ยเราจะไม่ได้ซื้อมาจากตลาดขายของวินเทจค่ะ จะไปเดินเล่นเฉยๆ แล้วก็เดินหาแรงบันดาลใจ แต่ตอนที่น้องเฟเด้จะซื้อเนี่ยน้องจะชอบดูผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ อันไหนอยู่ใกล้ๆบ้านก็ขับรถไปรับด้วยตัวเอง
Sì, sì, perché mio fratello poi che lui.
Allora, guarda, ma guarda, ti conviene aprirlo. Fai-
Ah, ok, così semplice. Ah, perfetto.
Non fai a meno di.
Grazie, arrivederci. ภารกิจเสร็จแล้วตอนนี้ประมาณสองทุ่มกว่าๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแวะทานอาหารกันระหว่างทาง ร้านนี้จะตั้งอยู่ติดกับ Outlet Fidenza ค่ะ เดี๋ยวจะใส่พิกัดไว้ให้ในช่วงเย็นเนี่ยเขาจะเปิดเป็นร้านอาหารข้างบนนะคะ ส่วนกลางวันเนี่ยชั้นล่างเขาก็จะมีครัวเหมือนกันค่ะ จะ feel เหมือน food court เลยที่ต้องบริการตัวเอง มีสินค้าให้ซื้อเยอะเลยค่ะ เพราะว่าพาม่าเนี่ยของกินอร่อยมากๆ ซอสรากูเนื้อที่เราทำบ่อยๆกันที่บ้านเนี่ยก็มาจากแถบนี้ค่ะ
Questo è Parmesan cream.
Blu e nero, invece per fili mi sa che c'è verde.
พาม่านี่เราก็จะนึกถึง Parma ham ใช่ไหมคะ และใช่ค่ะแถวนี้คือมีแฮมอร่อยๆอยู่เยอะเลย นี่ขนาดตัวแป้งเนี่ยไม่ชอบอาหารอิตาเลียนสักเท่าไหร่นะคะ แต่อาหารจากพาม่านี่ให้ที่หนึ่งในดวงใจเลยค่ะ เพราะว่าแน่นๆจุกๆ แฮมชีสซาลาเม่รวมไปถึง dumpling ต่างๆด้วยค่ะ ก็มาจากที่นี่แหละ อาหารเรียกน้ำย่อยนี่เราสั่งเป็นแฮมแล้วก็ขนมปัง ทอดมาแชร์กัน
four hundred degrees.
ส่วนเครื่องดื่มนี่เป็นลัมบูสโคค่ะ เป็นไวน์แดงแบบซ่าๆเหมือนโค้กเลย และนี่คือหน้าตาของอาหารจานหลักค่ะ เป็นซอสรากูเป็ดค่ะ ทุกคนคะอยากจะบอกว่าเป็ดที่อิตาลีคืออร่อยมากๆ เพราะเขาเคลมว่าเป็ดที่นี่เนี่ยทานแค่ข้าวโพด การที่เป็ดเนี่ยทานแต่ข้าวโพดค่ะ เลยทำให้ตัวเนื้อนี่มันมันๆแล้วก็หวานๆ อันนี้พนักงานบอกนะคะ เรา ก็ไม่ได้
Bigger than Papa's mama?
รู้สึกถึงรสชาติเนื้อเป็ดหวานเลยค่ะ
But this one is
ตอนนี้ในใจนึกอย่างเดียวคืออยากกิน ลาบเป็ดมากๆ
homemade because this one is very big.
Oh, really?
Some are very small.
อืม ร้านนี้เปิดถึงดึกเลยนะคะ สี่ทุ่มห้าทุ่มเลยค่ะ หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลงมาค่ะ ลงมาช้อปปิ้งซื้อของกลับบ้านกันต่อ ได้ dumpling ไปฝากคุณพ่อด้วยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกินข้าวเย็นด้วยกัน น้องเฟเดเน่มองหากับแกล้มค่ะไว้ไปทานในช่วง aperitivo หรือว่าอาหารเรียกน้ำย่อย ดูสิคะเขาขายแฮมเยอะมากๆ มีให้เลือกหลายประเภทเลย แต่ก็ไม่มั่นใจนะคะว่าใครที่บินมาเที่ยวเนี่ยมาเที่ยว outlet แล้วสามารถซื้อกลับประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยเขาให้เอาเข้าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจค่ะ แต่ชีสเนี่ยแป้งซื้อกลับบ้านที่ไทยทุกรอบเลยค่ะ ตัวนี้เป็นอันเดิมที่เฟเด้มีอยู่แล้วนะคะ มันจะเป็นหุ่นรองเสื้อผ้าที่มันจะขยายไซส์ได้ด้วย มาดูความพิเศษค่ะ คือมันขยายไซส์หน้าอกได้ด้วย น่ารักมาก แล้วพวกนี้ก็จะเป็นรอยหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็จะมีแบบ ใช้งานจริงค่ะ อันนี้คือมันขยายไซส์ได้ด้วย แต่ไม่รู้ว่ากดตรงไหนนะคะ กลัวไปพังแล้วมันจะพัง ฟังก์ชันที่เฟเด้ใช้ก็คือ เอาไว้แขวนเสื้อแบบนี้ค่ะ เวลาเสื้อผ้าจะเปลี่ยนนะคะ น้องก็จะเอามาห้อยไว้อย่างนี้ เวลาชุดนอนก็เหมือนกัน ชุดนอนเปลี่ยนเสื้อผ้าไปทำงานเสร็จน้องก็จะแขวนชุดนอนไว้ที่นี่นะคะ ตอนนี้กำลังลังเลอยู่ค่ะว่าจะเก็บอันไหนไว้ จะเก็บเป็นหุ่นแบบนี้หรือว่าเป็นตัวที่ซื้อมาใหม่ แต่ตอนนี้ชอบทั้งคู่เลยค่ะ อยากจะเก็บไว้ที่บ้านนี้ทั้งคู่เลย อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกันมาตลอดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะคะ